เดี๋ยว กดหรือยังกดแล้วไป ไปเลยไปเลยกดแล้วไปเลย เอายังไง ไอ้ยิ้มรถเองยังไงยิ้ม ไปสิยิ้ม อะไรของเองวะยิ้ม เป็นอะไรวะ เครื่องพังหมดโถ่เฮ้ยยิ้มเอ้ย
โอ้โหจอดที่ซุ้มสตาร์ทต้องนานนะครับ แต่ไม่ยอมติดเครื่องครับมาติดกันหน้าเนิน บอยทอยนะครับเครื่องมีปัญหาวินมีปัญหานะครับกลับมายังรอเลยครับ หาเรื่องไม่ลงบ่อยาวครับบอยทอยกับเจ้าโต้ นะครับ กลับมายังรอเลยครับ โอเค ชมไพรไม่ต้องรีบครับ จะยิ้มเครื่องล่อแร่นะครับติดอยู่ประมาณสูบเดียว สาดแล้วครับชมไพรสาดโค้งแล้วครับไม่ฟั่มไม่เลิก ผมไปเอาโชว์แล้วครับรอบนี้เป็นรอบโชว์ของชมไพรนะครับหัวหิน 4x4 ครับไป ไป นะครับอย่าขับแบบไหลไม่เดินครับ ต้องขับให้ไหลเดิน เอาแล้วครับเดินไปชมไพรไป ยิ้มใหญ่ยิ้มน้อยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ว่ายังไง โอ้โหเตรียมตัวมาอย่างดีเลย นะครับ ลืมเติมน้ำมัน โอ้โหเรื่องใหญ่ครับกินน้ำมันปั๊มราชบุรีนี่ขาดหลายปั๊มเลยนะครับน้ำมันขาดว่าออฟโรดเติมมาแทบหมดเลยนะครับปั๊มน้ำมันจังหวัดราชบุรีเนี่ย นะครับเดี๋ยวไปเติมมาหลังเที่ยงคืนน้ำมันจะลง นะครับน้ำมันจะลง เก็บตะวันขึ้นไหมเมื่อกี้ผมมาไม่ทันไม่ขึ้นนะกู้ ขึ้นนะสู้ขึ้นเลยเอาสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยว hardcore กับ light core ครับเตรียมตัวเลยครับ hard ลู่ซ้ายนะครับ light ขวาครับ เตรียมตัวเลยครับเดี๋ยวจบคู่นี้ก็เตรียมตัวเลยครับ
ผมดูแล้วรถยิ้มน้อยยิ้มใหญ่น่าจะติดอยู่สูบเดียว นะครับอีก3สูบยังไม่ตื่น นะครับ เอาแล้วครับ อาการมันเหมือนน้ำมันไม่มียังไงก็ไม่รู้นะครับ เหมือนไม่ได้เติมน้ำมันมานะครับ แยกให้ตายมันก็ขึ้นมาแค่นั้นแหละ นะครับ ขวัญใจเด็กๆด้วยนะครับขวัญใจหนุ่มน้อยเด็กน้อยด้วยครับสำหรับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นี่ นะครับถึงกับปลุกพ่อแม่นะครับปลุกผู้ปกครองมาชมกันเลย นะครับ ไม่มีแล้วนะครับยาแก้ง่วงพี่เจี๊ยบนี่ไง เห็นไหม นะครับ วางแต่ยาไหนแล้วถึงจะเอาอยู่ นะครับ สุดยอดครับ ยังครับ ชมไพรก็ยังไม่กลับมานะครับ ชมไพรยังอยู่ในบ่ออยู่นะครับ จอดนิ่งนะครับจอดนิ่งเหมือนลิงหลับอยู่ในบ่อเลยครับชมไพร เนคานขึ้นไปแล้วครับ เอาตะขอวินขึ้นไปด้วย นะครับเอาตะขอวินขึ้นไปด้วยนะครับ กำลังเกี่ยวอยู่ที่ปุ้งกี่แมคโครนะครับตอนนี้ สารวนอยู่เอาเกี่ยวแล้วครับเรียบร้อย พร้อม ที่จะสั่งวินหรือยังเอาสั่งวินแล้วครับเรียบร้อย มาดูครับเอานี่ขึ้นรถแล้วครับ ใครเอาน้ำมันมาเติมให้เขาเนี่ย นะครับใส่ไปประมาณ3 ลิตรนะครับดูนี่จะไปตลอดรอดฝั่งหรือไม่ครับ ชมไพรให้ไวครับยิ้มน้อยอย่าจะไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับค่อยๆไปนะครับเพราะติดประมาณ2 สูบครึ่ง นะครับไปมันเรื่อยๆเนิบๆนะครับ แล้วก็ดับอยู่บนเนินอีก นี่เขามาแข่งหรือเขามาขับเล่นครับเนี่ย ไปฟันฉุยฉุยไปเลยนะครับจะรอดบ่อหน้าหรือเปล่ายังไม่รู้มาดูนะครับ ถ้าถังน้ำมันเอียงรถก็จะดับไปด้วยเพราะน้ำมันมีน้อยเหลือเกิน ไปได้ครับ ใส่ไปมันเรื่อยๆนะครับ slow life ยิงแอร์ การยิงแอร์แล้วเดินรถอย่างนี้นะครับมันจะเดินสบายนะครับไม่เสี่ยงกับพังด้วยนะครับ เนี่ยเดินแล้วไปได้มันช่วยได้จริงครับ air rocker นี่ เดินไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าบูดุเดือดในเวลาต้องเอาเวลามาบังคับในการแข่งขันกันนี่ โอ้โหไม่ต้องห่วงครับล้อลอยผิดจังหวะเมื่อไหร่นะครับโพลเพละเลยชมไพรมาแล้วครับ ไลค์เลยครับชมไพรนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาดูกัน นะครับ กดกระดิ่งกดตะกร้านะครับฝากระสอบ นะครับหม้อหุงข้าวชักปลั๊กออกไปก่อนนะครับยังไม่ต้องหุงนะครับมาดูการแข่งขันของรุ่น YouTube กันก่อนนะครับข้าวปลาอะไรอยู่ในครัวนะครับโยนทิ้งไปก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยไปหากินนะครับสามียังไม่กลับบ้านก็ปล่อยอย่าไปสนใจนะครับ เรามาดูกันในรุ่น YouTube ก่อนนะครับตอนนี้ชมไพรหัวหินนะครับ กลับวนกลับเข้ามาแล้วนะครับกำลังจะ ขึ้นเนิน บ่อยาวนะครับ จ่อหัวมาแล้วนะครับนี่คาดเข็มขัดรอแล้ว แทนที่จะเอาเข็มขัดไปคล้องรอไว้ที่เสาเอาอีกแล้วครับไปตรงนู้นอีกแล้วครับ มันเหมือนจะยิ้มไม่ออกยังไงไม่รู้สองยิ้มเนี่ย เอาแล้วขึ้นรถอีกแล้วครับ แบบดึงเกมหน้าดูครับ hardcore ยังแข่งอีกหลายคู่นะครับ เดินหน้าต่อไปครับ เนเขามี3 คนนะหายไปไหนคนหนึ่งชมไพร เอาต้นไหนคิดให้ดี นะครับถ้าอยากต้นไม้เคลียร์คนเอาเอง ต้นไม้ก็ให้แต่เคลียร์เอาเองเคลียร์คนเอาเองลูกเด็กเล็กแดงหนีครับได้เวลาอพยพแล้ว นะครับ พระประธานในโบสถ์เตรียมตื่นครับพระประธานหลวงพ่อ ชมไพรจะลงแล้วนะครับ ยอดไลค์จะถล่มทลายในเวลานี้นะครับ เสียงไม่ขอนะครับเพราะใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับขอยอดไลค์พอ นะครับเสียงเราใช้สิทธิ์จะไปหมดแล้ว นะครับเราขอยอดไลค์นะครับ รุ่นยูทูบเบอร์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยังไงกันนะ เอ้ยชายนาด้วยนะครับชายทุ่งอ่ะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เขาทำอะไรของเขาเนี่ย ไปรถตรวจการครับรถตรวจการยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับไปเรื่อยๆสบายเอาที่สบายใจครับ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ขับเล่นเลยครับยิงแอร์นับรอบนับน็อตนะครับดูน็อตว่าครบไหมนะครับดูน็อตล้อ นะครับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เขาทำอะไรเขาไม่รู้ครับเอาประตูครับ เดี๋ยวมันจะพับกลับไปเองโดยออโต้ครับคอยดูนะครับไม่เป็นไรอย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวเขาพับกลับไปเองนะครับรถแข่งก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดินวินครับเอาแล้วครับชมไพรเดินวินแล้ว นะครับประตูมาสวยๆครับ พี่เขียวครับ มาแบบเขียวอือมาเลยครับ โอ้โห เอาแล้วครับยังครับยังไม่เป็นพระเอกครับ มันติดประตูครับประตูมันค้ำ มันจะขึ้นอยู่แล้วมันติดประตู นะครับเอาอีกแล้วครับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ มันทำอะไรกันเปิดฝากระโปรงกันตลอดทางไอ้ยกเครื่องออกมาดูข้างนอกเลยดีไหม นะครับ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เอาเครื่องออกมาดูวิจัยกันตรงนั้นเลย เดินสูบเดียวจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูครับชมไพรนะครับขอตรงหน้ากล้องใหญ่นี้ด้วยนะครับ นะครับหน้ากล้องใหญ่กำลังจะแพนไปที่หลังเจมดนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยครับ ช่างพบเซอร์วิสครับขอเปิดหน้ากล้องนิดนึงนะครับช่างพบเซอร์วิสตามชุกเชียงกง นะครับ ทีมงานไลฟ์สดนะครับทางช่องของ MT เจริญยนต์กับ ออฟโรดไทยแลนด์กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับในชั่วโมงนี้นะครับดูกันยาวๆนะครับในรุ่น YouTube ตอนนี้ นะครับจะขึ้นหรือไม่ขึ้นจะไกลหรือไม่ไกลเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไปนะครับไป ดุยดุย นะครับ หลายคนว่าขับไม่เห็นเหมือนดูใน YouTube เลย นะครับต้องมาดูการขับตัวจริงนะครับการขับจริงๆในสนามหนองสอน อย่าเองจะเหยียบคันเร่งเยอะนะเดี๋ยวน้ำมันหมดนะ ยักษ์ ตาเขียวไม่เกี่ยวชมไพรไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่กดคันเร่งไม่ได้นะครับ ถ้าบูธเปิดน้ำมันหมด นะครับต้องไปเรื่อยอย่างนั้นนะครับ นี่ถ้าเอาเต่าไอ้คึกคักของตะน้ำ คนต้มวินมาเผลอๆตู้เต่าไอ้คึกคักตะน้ำไม่ได้แน่นอนเลย ไปนู่นแล้ว เอาแล้วครับ ว่างานนี้น้ำมันเครื่องตาเต่าเข้าแน่เลยว่ะ น้ำมันเครื่องตาเต่านี่เข้ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่แน่เลยนะครับ นี่มันใช้น้ำมันเครื่องผิดหรือว่ามันเอาน้ำมันเครื่องไปเติมถังดีเซลเอาดีเซลไปเติมในเครื่องหรือเปล่าไม่รู้รอบนี้เครื่องเดินผิดปกตินะครับเดี๋ยวเปิดช่องให้กล้องได้ถ่ายนะครับตรงกลางนี้นะครับตรงช่วงกลางรถนะครับขออภัยด้วยนะครับ เราจะดูเต็มๆนะครับให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับของภาพ ออกสู่หน้าจอนะครับ นะครับมีเสียงร้องโถเอ้ย นะครับดึงครับ ดึงครับ เอาแล้วครับ เตรียมกันมาอย่างดีนะครับมีเวลาเตรียมต้องนานฝ่าบอยทอยจะออกไป นะพอลงมาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นคู่ขั้นเวลานะครับ รุ่น YouTube นี่ก็มาฆ่าเวลาแล้วก็ร่วมสนุกทำบุญกุศลกัน สมัครทำบุญทำกุศลกันแล้วก็เป็น รุ่น นะครับเขาเรียกว่ามีโอกาสให้รถรุ่น hardcore เนี่ย ได้ service กันจนจบทุกคันนะครับเดี๋ยวพร้อมที่จะวิ่งกันเต็มรูปแบบ นะครับ ในรอบต่อไป ล้อทำงาน วินทำงานไหม ชูชาติเอ้ย ชูชาติ ชมไพรยังรออยู่ เงียบเลยอยู่ท้ายสนามนู่น รถไถแมคโครเตรียมครับ ช้อนหน้าดึงหลังมาได้เลยครับของยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เปิดประตูปั๊มกันตลอดทางเลยมันเหมือนมันจะขาดใจนะต้องคอยปั๊มหัวใจกันตลอดทางเลยรถของยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะครับปั๊มหัวใจกันตลอดทางเลยครับไม่รู้จะมาถึงโรงพยาบาลหรือเปล่า เหลือ20 วินาทีทั้งคู่เลย นะครับ อีก20 วินาทีจะจบข่าวนะครับ มอเตอร์หลังนะครับมอเตอร์หลัง น้าไปดูดิ ไอ้บอลบอกน้าไปดูมอเตอร์หลังก็เอาล้ม นะครับ ไหลไปเรื่อยๆไหล แล้วก็ไหลไป นะครับ เอาน้ำไปล้างหน่อย ดูดิมันเป็นยังไงมอเตอร์ไม่หมุน นะครับถอดมอเตอร์มาซ่อมกันแล้วบอลส่งเครื่องมือดีกว่าเอาประแจไขควงส่งให้ไปเลยดีกว่า ครับชมไพเต็มหน้ากล้องเลยครับตอนนี้กำลังแก้ไขสถานการณ์อยู่เวลายังไงครับเวลา target time ยังไงครับ ครับเดี๋ยวหมดแล้วนี่ก็หมดเลยนะครับ ครับยุ hardcore กับ lightcore 30 กว่าคันหมดเวลายังครับ โอ้โหสภาพ ผมว่าพี่เจี๊ยบนี้เขาไม่เคยยอมใครนะครับผมไปมาแล้วทั่วโลกเนี่ย แต่ที่น้ำหนองเกสรเนี่ยผู้ใหญ่ปีหน้าจัดนะครับขอร้องเถอะ นะครับทีมงานพี่เจี๊ยบเขาพร้อมมาก นะ เอาดูดิดูดิถ้าไม่หมุนผมตัดหมดเวลาเลยนะ มัน20นะครับ เราจะนับ เวลาถอยหลังพร้อมกันนะครับ ภาพนะครับสภาพพี่เจี๊ยบตอนนี้แน่นครับพี่เจี๊ยบตอนนี้นะครับ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไม่มาแน่นอนนะครับ9 8 7 6 6 ครึ่ง 5 4 3 3 ครึ่ง 3กับอีกนิด 2 1โอเคครับอย่างเร็วขอบคุณครับเสียงปรบมือมาครับในรุ่นยูทูบเบอร์นะครับ โอ้ได้รับกำลังใจแรงเชียร์และก็เสียงปรบมือรอบสนามครับกลับเข้าสู่ที่พี่เจี๊ยบครับกับสภาพงอมๆครับ
พยายามนะครับ เอาให้จบ โอ้ผมนะ พยายามจริงๆนะพยายามเดี๋ยวมันอาจจะแบบ slow บ้างบางช่วงก็ว่ากันไป นักแข่งในรุ่นของ hardcore lightcore ไปประชุมนะครับ เส้นทางที่หัว SS เวลานี้ครับ นักแข่งในรุ่น hardcore lightcore ไปประชุม การวางเส้นทางที่หัว SS เวลานี้ครับ